กดที่ปุ่มเช็คระยะ เล็งตัวกล้องไปยังจุดที่เราต้องการตรวจวัด สวัสดีค่ะในวันนี้นะคะจะนำการใช้งานฟังก์ชันการยิงระยะนะคะ ซึ่งกล้องทำมาวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกล้องยี่ห้อ TOPCon นะคะ จี ที เอส สามสามสอง เอ็น ค่ะ จะเป็นแบบไหนเราชมกันเลยค่ะ ฟังก์ชันการยิงระยะ ใช้สำหรับการวัดระยะทางระหว่างกล้องกับจุดที่ต้องการตรวจวัด เพื่อให้ได้ค่าระยะที่นำไปคำนวณพิกัด ระยะราบ ระยะดิ่ง และความต่างระดับของจุดที่ต้องการตรวจวัด ขั้นตอนแรกในการเข้าใช้งานให้เราเซตค่าตัวเครื่องให้เสร็จเรียบร้อย การใช้งานฟังก์ชันการยิงระยะ ให้เรากดที่ปุ่มเช็คระยะ เล็งตัวกล้องไปยังจุดที่เราต้องการตรวจวัด ตัวกล้องจะคำนวณค่าระยะห่างจากตัวกล้องไปยังจุดที่เราต้องการตรวจวัด เอช ดี คือค่าระยะห่างจากตัวกล้อง วี ดี คือค่าแนวดิ่ง ต้องการดูค่าอื่นให้กดตัวนี้นะคะ เอส ดี คือแนว slope ต้องการดูพิกัด เอ็น อี แซด ให้กดตัวนี้ค่ะ และนี่ก็คือค่าพิกัดของ เอ็น อี แซด ค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับการเข้าใช้งานการยิงระยะ ค่ะ ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับการแนะนำการใช้งานฟังก์ชันการยิงระยะนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้าสามารถมาชมได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตไลตันเทปประมาณคาเทครังสิตคลองสองปทุมธานี หรือโชว์รูมพีนวันจังหวัดสมุทรปราการสำหรับในวันนี้ก็เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ